ยิ่งใหญ่สุดอลังการ ครั้งแรกในประเทศไทย ขอเชิญชม มหาธรรมคีตา ฟรีคอนเสิร์ต มหกรรมการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย อินเดีย สันติภาพภายในสู่สันติภาพโลก Inner Peace to Global Peace เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉลองวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบศิลปินนักร้องนักดนตรีชื่อก้องโลกของอินเดีย ปาวา International Singer Composer และโสมทตา Co-Singer ปาวาทีม ศิลปินลูกทุ่งเพื่อพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมชั้นนำของเมืองไทย เทพบุตรลูกทุ่งอินเตอร์ เอกสิทธิ์เพชรอินเตอร์ คณะนาฏศิลป์นักแสดงมืออาชีพมากความสามารถ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คณะศิลปินจิตอาสาเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคมแนวหน้าของเมืองไทย ชมรมเชิดชูและสืบทอดพระพุทธศาสนาประเทศไทย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ หอประชุมสมเด็จพระมหาวีระวงศ์หนึ่ง อาคารพุทธวิชาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร บางเขน กรุงเทพมหานคร จัดโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ชมรมส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สถาบัน Inner Peace to Global Peace ประเทศอินเดีย โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง แปด สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์